เปิดรายได้ก้อยอรัชพรนั่งแท่นกรรมการ 6 ธุรกิจเจ้าของกิจการหลายสิบล้าน กลายเป็นอีกหนึ่งสาวฮอตที่หลายคนพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะสำหรับนักแสดงและครีเอเตอร์สาวมากความสามารถอย่างก้อยอรัชพร หลังมีภาพคู่สุดสวีทกับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ก็ทำเอาแฟนๆโฟกัสเรื่องหัวใจและไลฟ์สไตล์ของเธอกันแบบรัวๆค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งมุมที่หลายคนยังไม่รู้นั่นก็คือ บทบาทการเป็นนักธุรกิจหญิงที่เธอลงมือทำมาหลายปีแล้ว งานนี้ค่ะเพจดังอย่างฐานเศรษฐกิจก็ได้มีการนำส่งงบเงินปี 2567 ซึ่งพบว่าก้อยมีชื่อเป็นกรรมการและเกี่ยวข้องกับธุรกิจรวมถึง 6 บริษัท ครอบคลุมตั้งแต่โปรดักชั่น คอนเทนต์ บันเทิง ไลฟ์สไตล์ ไปจนถึงสินค้าเฉพาะทาง มาเริ่มกันที่บริษัทแรกค่ะ บริษัท อลัสไลฟ์โกจำกัด ทำรายได้ไปถึง 24 ล้านบาท กำไรสุทธิ 2.8 ล้านบาท ตามมาด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัดอลัสไลฟ์รายได้น่ารักน่ารักค่ะหลักหมื่น บริษัทสวยฉลาดตลก รายได้สูงสุดถึง 48 ล้านบาท กำไรสุทธิ 4 แสนกว่าบาท บริษัทมะยมมะเฟืองมะไฟจำกัด รายได้อยู่ที่ 10 ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่ 1.6 ล้านบาท ต่อด้วยบริษัทมะยมมะเฟืองมะไฟ 2 จำกัด รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาท กำไรสุทธิอยู่ที่หลัก 900,000 กว่าบาท และปิดท้ายด้วยบริษัทพอลดีน่าจำกัด ซึ่งล่าสุดค่ะยังไม่มีการเคลื่อนไหวของรายได้นั่นเอง ซึ่งเมื่อนับตัวเลขทั้งหมดมารวมกันแล้วทั้ง 6 บริษัทค่ะ ก็จะอยู่ที่ราวประมาณ 89 ล้านบาทในปีเดียว เรียกได้ว่าเป็นพอร์ตธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทผู้บริหาร ซึ่งงานนี้บอกได้เลยค่ะว่า สวยเก่งและรวยมากนั่นก็คือก้อยอรัชพร โดยหลังจากที่มีเพจธุรกิจค่ะ ได้เปิดรายได้ของก้อยก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความเก่ง ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่า ถ้าใครพูดว่าก้อยไม่เหมาะกับพิธาแสดงว่าไม่ได้รู้จักก้อยเลยสักนิด ก้อยเป็นคนเก่งทัศนคติเลิศมาก ถ้ามีเวลาไปหาดูรายการที่เขาออกบ้างนะ ซื้อบ้านในราคา 30 ล้านบาทตอนอายุ 26 บอกเลยว่านางเก่งมาก เกียรตินิยมจุฬาเลยนะจ๊ะ สวยเก่ง smart ครบเครื่อง ชอบชื่อบริษัทอะ เก่งจริงๆ ซีรีส์ดังๆหลายเรื่องก้อยก็เป็นผู้เขียนนะ เก่งอย่างนี้ไปรอด มีธุรกิจรองรับ ทำคู่ขนานกับการแสดง ขอชื่นชม สวย รวย เก่งฉลาดครบ อย่างไรก็ตามค่ะงานนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงชีวิตของก้อยตอนนี้เนี่ยสวยแฮปปี้รวยครบทุกมิติเลยค่ะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องหัวใจ แฟนๆก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะคะว่า ปีต่อๆไปเนี่ยอาณาจักรธุรกิจของเธอจะขยายไปมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าก้อยอรัชพรเนี่ยเก่งอยู่แล้วงานนี้เนี่ยแฟนๆชื่นชมกันยกใหญ่เลยค่ะ